นี่ครับ อันนี้อยู่กับช่อง
วินแอดวีนะครับ
ตอนนี้ผมมาเล่น ผมมาประกาศว่าผมปิดช่อง ปิดปิดเกมเมล่อนเพกาวที่เรียบร้อยนะครับคุณ
ผม ผมนะผมมาประกาศว่า ผมจะเลิกทำเมลอนเพกาว
จริงๆด้วยความสาวน้อยของน้อง
นะ เนื่องจาก มัน
ไม่อัปเดต
ไม่อัปเดตอะไรเลย อัปเดตมันอัปเดตแค่ ทีละครั้งสองครั้ง
ทำไมต้องมาประกาศแถวนี้ครับ
นะครับ
เขาดูโทรทัศน์กันอยู่ทำไมต้องมาประกาศแถวนี้ครับ
ครับ
แค่อัปเดตครั้งสองครั้งเองใช่ไหมบิ๊ก
ใช่
บอกเลย จบแค่นี้ยัง
จบแค่นี้
จบแค่นี้แล้วนะครับ แต่ว่าผม จะบอกไว้ย้ำสองว่า ผมจะย้ำสองใต้ใต้ล่างว่า ผมจะปิด การทำ win กับวี่ และการทำเมลอนเพกาว จบเพียงเท่านี้ครับ ผมจะไม่ทำอีก อ่า เจอกันใหม่นะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย